น้าแอ๊ดเปรียบหนังดังเรื่องนี้เหมือนชีวิตคาราบาวถึงเวลาต้องหยุดวิ่ง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเมื่อใกล้เวลาที่วงคาราบาวต้องปิดตำนานลงแล้วหลังคอนเสิร์ตใหญ่ 40 ปีครั้งสุดท้ายวันที่ 1 เมษายน 2567 ล่าสุดแอดคาราบาวได้เคลื่อนไหวเพจ Facebook ธรรมจูงควาย เผยฉากหนังที่ตัวเองชอบพร้อมข้อความระบุว่าผมชอบหนังเรื่องฟอเรสต์กรัมมากครับ ผมดูไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งแล้ว มีภาคอินเดียด้วยนะ ดูหรือยังใน Netflix นะ อาเมียร์ข่านแสดงได้ยอดเยี่ยม พอดหนังก็ดีครับ ดูทีไรทั้งหัวเราะและร้องไห้คนเดียวทุกที ฉากที่ผมประทับใจมากคือฉากนี้ครับ และแล้วชีวิตคาราบาวของผมที่ร่วมกันกับเพื่อนๆสร้างกันมาจนมีวันนี้ คงต้องหยุดวิ่งเหมือนกรรมในหนัง มันคือข้อธรรมะสำคัญที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพียรสอนสานุศิษย์ไตรลักษณ์นั่นเองครับ ใครที่เป็นแฟนบาวอาจเสียดายและเสียใจ รีบกลับมารู้สึกตัวครับ พี่น้อง 55,555 ท่ามกลางแฟนคลับต่างมาคอมเมนต์ต่อจำนวนมาก